ทิ้งนี้ทิ้งนี้ทิ้งใส่แพมเพิร์สลูกอ่ะทิ้ง ทิ้งใส่นี่กระดาษทิชชู่นะเออทิ้งใส่ทิชชู่จ้า กิน สมขักตรงนี้ มันกินได้เซ้ย เซ้ยเสียขาวพะนะพี่น้อง ให้เสียขาวกินบักสมมุจะว่าเกิดอีหยังขึ้นพะนะเออเฮ้อ ขาตั้งกล้องเอาไปซ้ายเห็นไหม น้องเพชรกินต่อลูกกินต่อให้หมดกินเนี่ย น้องเพชรมากินหน่อย
ไม่
ทำไมอ่ะลูก
ชม
กินส้มไหม
ให้ชม
โอเคยายเอาให้นะ เพราะว่าน้องเพชรกินจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร นี่แหละลองเพลงอย่างของวาน ควาย ควายตำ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 
จำมากับกับ ทนมา
มามามาให้น้องไงเอาให้พี่เอ็นหนึ่งซ้อนอ่ะ
นะ ว่าเราเราเราจะตัวอะไรเนี่ย
ไม่ได้เออเออเอออืมโอ้ดาบชายดาบโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม อืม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  เอาเอาเอาเออเออ ชายดาบ แต่สิเฮ็ดไปเถอะเอา แซ่บอยู่สม ออกหวาน ว้าน้องเพชรกินมะเสียดโอ้น้องพลอยกินมะเสียดสม ซีลินเอามาทิ้งตรงนี้ลูก ทิ้งใส่กระดาษเช็ด เช็ดลูกอ่ะเอาเอาเอา พี่พลอย เช็ดเช็ดค่ะกินเมื่อกี้นี่ เช็ดออกมานู่น เอามาเช็ดมา
เอาไปแจง
อร่อยไหม อร่อยเฮ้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 ยอย่าเอาไปตีโทรทัศน์ อ่าเห็นไหมเจ็บไหม เจ็บไหมฮะ เพียง